สวัสดีจ้าพี่น้องมาชมสวนแอปเปิลของเพื่อนบ้านนำกันจ้ะ เขาก็เบิ่งพี่น้องจ้ะ หล่นเต็มดิน แต่ว่าก็สิมีเทิงลูกน้อยลูกใหญ่ ดกเกินไปมันก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่ไหวจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องมาชมแอปเปิลบางต้นก็หล่นเต็มดินเลยจ้ะพี่น้อง ดกย่อยยามยาง เพิ่นบ่เก็บทิ้งจ้ะ เพิ่นชอบให้มันดกดก เพิ่นชอบเบิ่งเบิ่งง่ากองหย่อนลงพื้นพี่น้องจ้ะ ต้นนี้ดกขนาด มื้อนี้ทั้งมื้อเลยจ้ะพี่น้อง ลมแรงแรงจ้ะ แต่ว่าอากาศก็ดีแดดก็หมดมื้อคือกันจ้ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิหนาวมาแล้ว ช่วงนี้ก็สิออกข้างนอกบ้านบ่อยจ้ะพี่น้อง ลูกดกขนาด ก็สิย่างวนไปวนมาอยู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ออนซอนแอปเปิลบ้านเพิ่น แต่ว่าถ้าบ้านโตหลายปานนี้บ่ บ่ยังดอกจ้ะ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นชอบเด็ดออก เด็ดทิ้งจ้ะ จ้าพี่น้อง ดกดก พิมพ์ก็ชอบเบิ่งแอปเปิลลูกที่มันออกแดงแดงจ้ะ เวลาเราถ่ายรูปมันจะงามจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็น่าจะเขาโดนแดดจ้ะ พิมพ์ว่ามันจั่งเป็นแก้มแดงจั่งซี้ ออนซอนหลายจ้ะ กล้องก็ถ่ายบ่สมจริงปานใด อากาศ บรรยากาศก็ดีดีจ้ะพี่น้องเบิ่ง อากาศดีขนาด เห็นแล้วก็เสียดายจ้ะ อยู่บ้านเฮาพิมพ์ซื้อกินหน่วยเดียวนี่สิบห้าหรือยี่สิบบาทนะจ๊ะต่อหน่วย แต่ว่าเขาก็สิคัดแยกเอาหน่วยใหญ่ๆเติบ หน่วยนี้จ้ะ ดกดกดกขนาดต้นนี้ป๊าดพี่น้องจ้ะออนซอน ออนซอนแอปเปิลต้นนี้เพิ่นก็สิน่าจะอีกเป็นเดือนหรือว่าสองเดือนเพิ่นจั่งสิเก็บจ้ะ เพิ่นก็สิเก็บใส่ในกล่องในลังไว้ถ้ากินหลายๆเป็นเดือนจ้ะ เห็นเพิ่นเพิ่นชอบเก็บใส่กล่องใส่ลังแม่ใหญ่เพิ่นเป็นเจ้าของต้นแอปเปิลจ้ะพี่น้องดกขนาดคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายจ้ะ พาพี่น้องมาชมบักแอปเปิล แอปเปิลลูกดกดก ป๊าดดกขนาด ดกหลายก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่ค่อยใหญ่จ้ะ บางหน่วยก็ใหญ่ บางหน่วยก็น้อย บางหน่วยก็เน่า อันนี้ลูกแพร หน่วยบ่งามจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแซ่บแซ่บเลยจ้ะ รสชาติของเขา ต้นมันเฒ่าแล้วจ้ะ
Barn.
อันนี้ก็แม่นจ้ะเบิ่ง
Det är han eller hon som kör in i min bil men har inte slutat backa in.
กล่อง
I min bil, i min staket, kommer bilen i staket voltaren på stormvägen.
ฟ้า ดกขนาดจ้ะพี่น้อง
Får man sluta backa nu? Kanske ta bort de här som är ruttna, för de de andra är ruttna.
ย่อยยำ ยางลูกแพร
Vi når inte till dem. Man ska ta när de trötta som är på andra sidan brett. Så jag har tagit bort dem nu. De där gröna stenen, de.
เดี๋ยวพิมพ์สิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดจ้ะ เห็ดอีหยังมาเบิ่งนำกันจ้ะนี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดอีหยังอ่อนอั่วรั่วจ้ะ มันอยู่กับต้นแอปเปิลเด้อจ้ะ งามงามจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เห็นมันขึ้นทุกปีเลยจ้ะ บ่แม่นน้อยๆเด้อจ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่ง เล็บก็ดำดำเด้อจ้ะ เล็บมาหา ไผฮู้ก็บอกเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้ะ พ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า